โอ้โหดูครับนี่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  โอ้โหแน่นเปี้ยเลยครับนี่ นี่ โอ้โหดูดูดูนี่ เหลืองอ้อยเลยครับ โอ้โห นี่อ่ะ น้ำแห้งเลยครับ จอดจอดอยู่นี่ เนี่ย สวัสดีกันตอนเย็นๆครับผมกับบรรยากาศเหมือนทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็วันนี้นะครับ ออกไปล่าปลาไหลเหมือนเดิม นี่ครับเหยื่อที่ผมใช้ มีหลายท่านนะครับที่ยังถามผมมาว่าปลาเราต้องผสมอะไรหรือเปล่า ปลาชุดนี้นะครับเป็นปลาที่ผ่าท้องเอาขี้ออกและย่างแบบจืดๆนะครับ นี่ย่างประมาณนี้ เนื้อไม่แห้งจนเกินนะครับย่างแค่ขนาดสุกที่ว่าคนกินได้ ก็ผมก็จะ ถ่ายให้ดูเหยื่อทุกครั้งนะครับเวลาที่จะออกไปดักเพราะว่ายังมีคนถามผมมาตลอดนะครับ ผมก็เลยต้องถ่ายให้ดูทุกครั้ง และนี่นะครับผมก็จะตัดเป็นชิ้นขนาดนี้ ใส่ทั้งดุนเลยนะครับ หยอดลงไปเลย อ้าวลูกน้อง ของเจ้าของเขา
ของของเขา เดี๋ยวโดนหัวนะลูก
<laughs> ตัวไหนเล็กหน่อยผมก็จะใส่ทั้งตัวเลยนะครับลูกน้อง อย่างนี้นี่ใส่ทั้งตัวเลยนะครับ ตัวเดียวตัวเดียว เล็กๆแบบนี้ หาไม่เจอแล้ว
ใส่ดวงลงไปเลยใช่ไหม
<laughs> มันเล็กเกินว่ะ ผมก็ยังไม่ได้ทำบังรันให้ดูเลยนะครับรับปากไว้ตั้งหลายวันแล้วเรายังไม่มีเวลาทำให้ดูเลย ก็ เดี๋ยวดูนะครับอาจจะต้องเป็นคลิปหน้าผมอาจจะทำ บังรันให้ดูนะครับ รับปากมาไว้หลายวันนะ โอเค
ครบป่ะ
น่าจะครบนะ
<laughs>
<laughs> ยี่สิบกระบอกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเวลาใส่ มันก็จะจุกอยู่ปากรูแบบนี้นะครับ ให้เรากดลงไปเลย เสียงดวงนะครับก็วันนี้ก็จะไปไม้เก่าๆ ไม้เดิมๆนะครับ ผมก็จะดักไม่ได้เหมือนคนอื่นนะครับ ผมก็ไม้ของผมผมก็จะไปเรื่อยๆ ไม้หนึ่งบางทีสองสามกระบอกสี่ห้ากระบอกนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ไม้ไหน กว้างไม้ไหนแคบ และอย่างนะครับช่วงนี้ น้ำลดลงไปเยอะก็ค่อนข้างที่จะหาที่ดักยากหน่อย นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหยื่ออย่างที่บอกนะครับเป็นปลานิลสดๆผ่าท้องเอาขี้ออกจะเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับถ้าใหญ่เราก็มาตัด ให้เป็นชิ้นแต่ถ้าว่าเล็ก สักประมาณเนี่ย แค่เนี้ยเราใส่ทั้งตัวเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดักกัน แล้วนี่นะครับหมายผม เป็นรางข้างถนนนะครับ <laughs> นี่ยาวมานี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะดักตรงนี้อีก หนึ่งกระบอกนะครับแล้วเมื่อกี้นู่น ผมไปดักไปเสร็จแล้วตรงนู้นหนึ่งกระบอก นี่นะครับเขียวๆนู่น สีฟ้าๆนู่นนะครับ เดี๋ยวเรามาจับตรงนี้อีกหนึ่งกระบอก ข้างทางรถเลยนะครับ เลยนะครับ น้ำแห้งนะครับช่วงนี้หาไม้ดักยาก น้ำมันขุ่นนะครับผมต้องไหลน้ำหลายๆขั้น นี่ครับ แล้วนี่ครับผมอีกหนึ่งกระบอก <laughs> วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ น้ำก็จะเหลืออยู่เป็นแอ่งๆแบบนี้นะครับช่วงนี้ นี่ สวยอยู่นะครับที่ตรงนี้ และนี่ครับผม อีกหนึ่งกระบอก <laughs> อันนี้นะครับไกลๆกันนี่เลย มันก็ดักกันไม่ไกลนะครับเพราะว่าหา หมายาก น้ำแห้งลงไปเยอะนะครับ นี่ ตรงนี้อีกกระบอกนึง นี่ครับ <laughs> น้ำตื้นนิดเดียวดู นอนแบบน้ำตื้นๆเลยนะครับ ครับผมเอาเป็นว่าผมถ่ายให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับและเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันตอนเช้า ว่าจะหมานหรือไม่หมานกับการดักบังลัน ในป่าบอนแบบนี้นะครับ ผมก็แย่ไปทั่วนะครับตรงนู้นก็บอกตรงนี้สองก็บอกตามเรื่อง ครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ครับได้เวลามา ลุ้นมาชมมาเชียร์บังลันกันแล้วนะครับ มาครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะมีจะหมานหรือเปล่า กับบังลันยี่สิบกระบอกเหยื่อปลานิลย่างเหมือนเดิมนะครับ มา ดูกระบอกแรกกัน ลุ้นกระบอกแรกนะครับ จะมีหรือไม่มี จะเปิดหัวมาสวยหรือเปล่า โอ้ เปิดหัวมาพลาดครับผม <laughs> กระบอกแรกไม่มีตัว ไปครับผม มาครับผมมาลุ้นกระบอกที่สองกันต่อ ก็เดี๋ยวเราจะลุ้นกันไปทีละกระบอกเลยนะครับ ได้จะอดจะได้รู้กันเลย <laughs> เมื่อคืนฝนตกนะครับ โอ้ป่าเปียกเลย กระบอกนี้นะครับนอนหลับๆ โอ้โห เสียง เสียงครับ โอ้โห กระบอกที่สองครับนี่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  นี่ เบลอเลยครับ สุดยอดครับผม บอกแรกไม่มีตัวมาโดนกระบอกที่สองนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกระบอกที่สามต่อ โอ้โห สุดยอดแล้วนะครับ บอกที่สองหนักตื้อ นี่ครับกระบอกที่สาม โอ้ กระบอกที่สามฟาวครับ <laughs> สามกระบอกมีเข่ามันหนึ่งนะครับแต่ว่าหนักตื้อเลย นี่ ตัวเดียวหรือสองตัวผมรู้ถ้าตัวเดียวนะเบลอเลยครับ ตัวกระบอกที่สี่นะครับ อุ้ยมันมีถอย ที่แรกอยู่สูงกว่านี้นะครับ มีมีถอยลงไป ใช่หรือเปล่า อุ้ยมีครับ <laughs> มีตัวครับมีตัวนี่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  ดิ่งกับพื้นเลยนะครับ แจ๋ว มาดูกระบอกนี้อีกครับ โอ้โห นี่อ่ะ น้ำแห้งเลยครับ จอดจอดอยู่นี่ เนี่ย โอ้โห สุดยอดครับผม นี่ นี่นี่ครับนี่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  โอ้โห หนักตื้อครับผมมีน็อกเดี๋ยวบำรุง นี่นี่ฟังเสียง ออดแอดออดแอดอยู่นี่นะครับ สุดยอด ดูกระบอกนี่ครับ อึ๊บหลกสงัด <laughs> ดูนะครับน้ำใสๆ อุ้ยมีครับ แต่ตัวติดเดียว นี่ แต่ตัวไม่โตนะครับ เบาวิวเลย <laughs> ดูกระบอกนี้ครับ หมายสวยนะครับกระบอกนี้ หน้ารุ่น อุ้ย มีหรือไม่ โอ้โหมีครับ มีมี น้ำหนักใช้ได้ครับ แจ๋วอยู่นะครับ <laughs> นี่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  นี่ ตัวสวยเลย นู่นครับอีกหนึ่งกระบอกไปดูกันครับ <laughs> โอ้โหเดินยากนะงาน ดูนะครับจะมีหรือไม่มี ปกตินะครับตรงนี้มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยพลาด แต่ไม่รู้ครั้งนี้จะพลาดหรือเปล่ามาดูกันครับ โอ้เรียบร้อยครับผมหมดนี่ <laughs> พลาดครับ นู่นครับอีกหนึ่งกระบอก ไปดูครับ เช้านี้นะครับยังได้ไม่กี่กระบอกเลย โอ้โห เหมือนว่าจะได้น้อยนะครับวันนี้ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ก็บางกระบอกผมก็อาจจะถ่ายให้ดูบางกระบอกก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านคนหมาเห่า นี่ นี่นี่โอ้โหนี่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  นี่ บอกนี่มีตัวครับ น้ำหนักสวยเลยครับ สุดยอด แจ๋วนี่นี่นี่เหลืองอ้อยนี่ เดินยากนะครับป่ารก ดูกระบอกนี้กันครับ งาอะไรตะแคงตะแคงนะครับ รู โอ้โห อันนี้ไม่ต้องพูดครับมีมีมี นี่ แต่ทำไมน้ำเลยยืดยืดอีกวะ <laughs> มีตัวครับผมบอกนี่ นี่ น้ำยืด แบบนี้ได้แกงนะครับ ชุดไหนเป็นก็ได้ขาย อันไหนยืดก็ได้แกง ไปครับ และนี่นะครับตรงนี้ผมใส่ไว้สองกระบอกห่างกันประมาณวาหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปดู เดินยากนะครับเดินไม่ดีไม่ดีก็ อาจจะตกน้ำ หนึ่งกระบอกนะครับ และนี่ตรงนี้อีกหนึ่งกระบอก มา มาดูกัน <laughs> ว่าใส่ไว้แบบกันจะมีอะไรบ้าง เย็นแล้วนะครับ ก็เลยหาที่วางไม่ได้ ผมก็เลยจัดตรงนี้เลย อุ้ยกระบอกนี่มีครับ นี่นี่นี่ น้ำหนักดีด้วย นี่ครับ มาเดี๋ยวมาดูกระบอกนี้อีก อดครับผมกระบอกนี้ ได้กระบอกเดียว มาดูกระบอกนี้กันนะครับ โอ้โหดูครับนี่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  โอ้โหแน่นเปี้ยเลยครับนี่ นี่ โอ้โหดูดูดูนี่ เหลืองอ้อยเลยครับ สุดยอดครับผมกระบอกนี้ มาครับผมมาดูกระบอกสุดท้ายนะครับ นี่ ท้ายจะมีตัวหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ เออมีแต่ปู <laughs> มาครับผม <laughs> มาดูกันครับวันนี้ถือว่าได้น้อยที่สุดเลยนะครับเข้ามาเมื่อกี้ก็บอกเลย วันนี้เข้าน้อยนะครับ ถึงสิบกระบอกหรือเปล่าไม่รู้ยี่สิบ ยี่สิบกระบอก โอ้โหนี่ เข้าน้อยนะครับแต่เน้นๆก็เป็นกิโลมากเนี่ย โอ้ยน่าจะได้เป็นสิบกระบอกแนะ <laughs> โอ้เก้ากระบอก นี่นะครับมีเข้ามาทั้งหมดเก้ากระบอกมาเดี๋ยวมาดูกัน ตัวแรก ตัวแรกก็ไซส์สวยแล้วนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักใช้ได้อยู่ นี่ โอ้โหเหลืองอ้อย สองตัวด้วย <laughs> เขาน้อยนะครับวันนี้แต่ว่า น่าจะน้ำหนักดีหน่อยไหลก็บอกอยู่ นอกดูก่อนนี่มันจะแข็งแข็ง โอ้ยัง โอ้ย สุดยอด
อุ้ยหลุด
อุ้ยถุงอ้วนรั่ว หืม เข้าถุงอ้วนรั่วมาให้ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวเขาหาเอาปลาไหลตัวเล็ก รอถุงอ้วนได้โอ้ยนี่สองตัว มีนอกด้วยตัว ดูบอกนี่กันครับ อันนี้น่าจะตัวเบลอเธอ น่าจะใหญ่นะครับ อุ้ย
โอ้โห
ไม่ใหญ่ก็สองตัวน้ำหนักเหมือนน่าจะสองตัว โอ้จริงๆนี่ สองหาง โอ้โห ว่าแล้วทำไมมันแรงหนักผิดปกติ เนี่ยดูนี่ครับ
เห็นเลยอ่ะ
ปลิ้นเลย <laughs> อันนี้แหละของแท้ ไม่รู้ว่าตัวหรือสองตัวเดี๋ยวมาดูกันถ้าถ้าตัวเดียวนะครับใหญ่เลยเกือบโลเอ ออกไป
ขาดตรงนั้นอะ
นี่อุ้ยสองหางครับ นี่ <laughs> สองหางงามๆดู ออกแล้วออกแล้ว ตัวนี้ออกแล้ว ปั๊บ ไปก่อน ไปไหนก็ไปไป เอ้ยไปไกลเกินไปเปล่า เอ้ย <laughs> ไปไกลเกิน ไปไกลเกินนะ มามาดูกระบอกสุดท้ายกันนะครับ อันนี้ก็หนักตื้อนะครับ อุ้ยดู นี่ นี่ กี่ตัว สามให้โอ้ยดู สามตัว สามตัวที่ห้ามนี่ครับผม <laughs> ยี่สิบกระบอกนะครับกับเหยื่อปลานิลย่าง เข้าไม่เยอะนะครับแต่เน้นๆดู นี่ สุดยอด <laughs> เข้าน้อยกระบอกนะครับแต่ตัวใหญ่ดูน้ำหนัก น่าจะอยู่ประมาณที่สี่กิโลกว่า ก็ถือว่าวันนี้ยังหมานเหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆท่านใดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็อือหือ สุดยอดโอ้ยมือสั่น <laughs> โอ้ย แล้วเจอกันใหม่ครับ ดูครับ